สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปย้อมผมแล้วพื้นผมที่เป็นสีดำเป็นสีเทานะคะ อันดับแรกช่างจะประเมินผม แล้วก็จะทำการฟอกผมครั้งที่หนึ่ง โดยใส่ไฮโดรเจนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ไป เว้นโคน ทิ้งไว้สี่สิบ เอ่อ สามสิบ นาที หลังจากครบเวลาช่างจะมาเติมโคน แล้วก็ทิ้งไว้อีก สิบ นาที รวมเวลาเป็น สี่สิบ นาที และนำเรา นำเราไปล้างผมนะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นการลงรอบที่สอง เพราะรอบแรกยังติดส้มอยู่ พอลงรอบสองก็จะทิ้งไว้อีกประมาณ สี่สิบ นาที พื้นผมจะเริ่มมีสีสว่างขึ้น จากจากติดโทนส้มก็จะเป็นออกสีขาวสีเหลือง อันนี้แล้วแต่พื้นผมเรานะคะ โดยช่างจะประเมินการใช้ไฮโดรเจน อาจจะ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สภาพผมแต่ละคน หลังจากนั้นก็จะล้างผมนะคะ ช่างก็จะพาไปล้างผม อันนี้เป็นการลงยาม่วงเพื่อกบค่าสีเหลืองจากผมออกนะคะ เพราะว่าผมยังติดโทนเหลือง แต่ว่าเราฟอกรอบสามไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องลงยาม่วง แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที เพื่อฆ่าเม็ดสีเหลืองของเส้นผมพอครบเวลาช่างก็จะล้างออก ขั้นตอนนี้เป็นการลงผมสีเทานะคะ ผมเริ่มขาว เพราะว่าเม็ดสีเหลืองของเส้นผมได้ออกไปกับตอนที่เราลงยาม่วง ตอนนี้เราลงสีโดยเป็นเคราตินสีเทา จะไม่ใช่เป็นสีย้อมผมปกตินะคะ เพราะจะทำให้ผมหยาบกระด้าง อันนี้เป็นเคราตินสีเทา เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ห้าสิบ นาที ครบเวลาช่างก็จะไปนวดเส้นผมแล้วก็ล้างผมออก หลังจากนั้นก็จะมาเป่าให้แห้ง ช่วงนี้ผมอาจจะเปื่อยยุ่ยนะคะ ถ้าผมเปียก สีที่ได้รอบแรกจากการทำก็จะเป็นประมาณออกเทาๆ ยังไม่สว่างมาก เพราะช่างบอกว่ารอบนี้ เอ่อ ต้องสระและสีจะ drop ลงกว่านี้อีกหน่อย แต่สีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าถูกใจมากแล้วค่ะ คลิปหน้าเราจะมาดูขั้นตอนการบำรุงผมต่อไป ขอบคุณค่ะ